คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆเลยนะคะตั้งแต่เข้าวงการมาตอนนั้นก็มาสายละครก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเล่นเรื่องนี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจออาหม่อมน้อยมาก่อนจากถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อาหม่อมน้อยเนี่ยเป็นผู้กำกับ
อือหือ
นะคะแล้วก็จากนั้นก็เหมือนกับคงจะเจอเราในงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เลยชวนผ่านมาคุณแม่โทรหาคุณแม่บอกว่าก็ตอนนั้นนุชทำงานก็ไปไหนมาไหนกับคุณแม่นะคะก็เลยมารับเล่นเรื่องนี้ก็ดีใจเพราะว่าตอนแรกที่หม่อมน้อยติดต่อมาเนี่ยคืออันแรกเลยคืออาหม่อมน้อยแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยตอนนั้นยุคนั้นนี่คือแบบว่า
ค่ะ เฟื่องฟูเลยคิวทองใช่ไหมคะ
โอ้โห ยุคเทพ <laughs> เขาเรียกเป็นรุ่นเทพมากเลยเป็นแบบพระเอกนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยด้วยอะไรด้วยนะคะนุชก็ดีใจมากก็มาถึงก็ถึงกองก็โอ้โห
เออ ค่ะ
ดูขลังมากเลยดูตื่นเต้นเรานะคะตื่นเต้นแต่ว่าการทำงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะผวาจนมาถึงทุกวันนี้ก็คืออุทกภัยว่าตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นน้ำป่าเพราะว่าไอ้ลานที่เราทำบาร์บีคิวใช่ไหมพี่นกถ่ายละครกันตอนเย็นวันนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็แยกย้ายกันไปทานข้าว เราก็แยกย้ายกันนอนตอนตี 3
ค่ะ
ได้ยินเสียงแบบ เหมือนเสียงก๊อกน้ำอ่ะ
อืม
ที่เปิดอยู่ที่หูอ่ะเราก็เอ๊ะตื่นมาเสียงอะไรก็ไปดูหลังบ้านไอ้ลานสนามที่เราบาร์บีคิวกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นน้ำหมดเลยแล้วไหลไหลแบบแรงมากแล้วหันไปทุกคนนี่คือวิ่งใส่ชุดนอนอ่ะรองเท้านี่ไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราทุกคนก็บอกว่าหนีเร็วหนีเร็วอะไรเงี้ยเราก็หนีขึ้นรถกระบะนะคะขึ้นรถกระบะลงมาเสร็จคือมันเป็นอะไรที่แบบคือในชีวิตไม่เคยเจอแบบคิดว่าตายแล้วอ่ะเพราะว่าเราอยู่บนดอยถ่ายบนดอย
ค่ะ อันนั้นไปจังหวัดอะไรนะคะพี่นุชค่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอคะโอ
เชียงใหม่ฮะรู้สึก้จะเป็นดอยสอยดาวหรืออะไรผมจำไม่ได้
ค่ะ
มีดอยปุยด้วยเนอะปุย
ฮะ ฮะใช่
ค่ะ
ถ่ายที่ดอยปุยด้วยแล้วก็
เขาถ่ายบนดอย นะน้ำมันลงมาจากบนดอยก็คือคืนนั้นน่ะ
น้ำป่าไหลหลากค่ะ
ช่วยอะไรไม่ได้ต้องช่วยตัวเองคือหนีขึ้นที่สูง
เคย <laughs> ค่ะ
ขึ้นไปที่สูงแล้วพอเช้าอีก่วันหนึ่งเขาถึงจะมาช่วยได้
ใช
อื
ครับ
แต่โชคดีรถตู้ยังมีแล้วก็เขาก็เก่งหน่อยก็พาลงมาได้แล้วลงมาได้นี่ต้องนั่งรถกระบะต่ออีก
ม ค่ะ อืม ค่ะ
จำได้ว่ารองเท้าไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมคือเละตุ้มเป๊ะหมดเลยแบบหน้าดำแล้ววันรุ่งขึ้นนะ
อืม
รูปที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ยเป็นรูปของพวกเราทุกคนเนี่ยคือเหมือนพวกแบบอพยพหนีระเบิดกันมานั่งอยู่
โอ้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น
คือแบบน่ากลัวมากก็ยังเก็บหนังสือพิมพ์นั้นไว้
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นความทรงจำรู้สึกจะจำได้ดีกว่าบทละครตอนนั้นอีก
เป็นความทรงจำที่แบบไม่ลืมเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่
ไอ้บทหนังเรื่องนี้อีก
เพราะว่าทุกคน ลงเครื่องมานี่เหมือนเป็นพวก ผู้ประสบภัยนะฮะเลอะเทอะโคลนเคลินแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกจะดอนเมืองนะ
ค่ะ ยูนิเซฟต้อง
ใช่มี
ยังไม่ใช่
เข้าเลยใช่ไหมคะ
ดอนเมือง
สุวรรณภูมิ